หลังคลอดน้ำนมมาน้อยทำยังไงดี บอกเลยว่าเทคนิคนี้เนี่ยลองไปปรับใช้กันดูได้เลยนะคะหนึ่งสิ่งเลยที่ทำให้น้ำนมมาน้อยเนี่ยก็คือเราต้องกลับมามองดูก่อนว่าเราอะดูแลตัวเองได้แบบระดับไหนแล้ว คือหนึ่งอย่างเลยนะคะ น้ำเปล่าเนี่ยต้องกินวันละอย่างต่ำนี่คือสองสามลิตรเป็นอย่างต่ำเลย ใส่แท้งไว้เลยค่ะทุกคนค่ะ มันจะช่วยทำให้แบบเลือดเราอะไม่ข้นจนเกินไปแล้วทำให้แบบกลั่นออกมาเป็นน้ำนมได้นะคะ สิ่งนี้คือสำคัญมากเพราะว่าเลือดกลายเป็นน้ำนมถูกปะอ่าสองเลยนะคะก็คือลองหาวิตามินหรือเครื่องดื่มต่างๆ ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงน้ำนมมาดูค่ะ อย่างส่วนตัวเนี่ยขวัญน่ะตอนนี้นะก็คือบำรุงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่คลอดน้องมาตอนนี้น้ำนมยังไม่พองเลยนะคะ ก็จะดื่มแบบเครื่องดื่มอย่าง Mommy Booster เนี่ยก็จะกินทุกวันนะคะ ก่อนให้นมน้องหรือก่อนปั๊มนม สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยมันจะจี๊ดจ๊าดมากนะคะ เพราะว่าตัวหัวปลีเนี่ยมันจะช่วยแบบขับน้ำนมได้แบบดีมากๆเลย ต่อมานะคะทำใจให้สบายค่ะ ไม่ต้องซีเรียส คือถ้าเรายิ่งเครียดเนี่ยความสุขมันก็จะไม่เกิดทุกคนนึกออกไหมต่อมความสุขกับต่อมน้ำนมเนี่ยมันอยู่ข้างกันเพราะฉะนั้นคือถ้าน้ำนมมาน้อยเนี่ยยังไม่ต้องซีเรียสมันค่ะ กินน้ำเยอะๆทำแบบเนี้ยวนไป แต่จะบอกว่าให้นอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอขวัญก็คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ทำได้เลยก็คือบำรุงตัวเองให้พร้อมค่ะ รอเลยก็คือถ้าเราทำแบบเนี้ยครบวนลูปทำไปเรื่อยๆนะคะ น้ำนมเราจะมาได้ดีขึ้นค่ะ